เราก็จะเดินเหินยากขามันก็แข็งคือแทบจะงอขาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คล่องดังใจ
คนไข้โรคพาร์กินสันก็ถือว่าเป็นโรคซึ่งพบได้บ่อยอันดับต้นๆเลยในผู้สูงอายุ อาการหลักของคนไข้ก็มักจะมีมาด้วยเรื่องของปัญหาการเดินแล้วก็การทรงตัวที่ผิดปกติ รวมถึงเรื่องของอาการสั่นด้วย แล้วก็พบว่าผู้ป่วยนะคะที่รักษาด้วยยามาสักระยะหนึ่งก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องของการตอบสนองต่อยาที่ไม่ดี ซึ่งเราเรียกว่าเป็นอาการดื้อยา
พอมาถึงหลังๆเนี่ย มันเป็นเยอะขึ้น กินไปกินมาให้เม็ดหนึ่งมันก็ไม่ทำงาน ก็กิน2 เม็ด
การที่เราใช้ยาตัวใดตัวหนึ่ง หรือการรักษาหัตถการหนึ่งเนี่ยในคนไข้โรคพาร์กินสันต้องบอกเลยว่าไม่เพียงพอ การรักษาผู้ป่วยนะคะที่เป็นโรคพาร์กินสันจะต้องรักษาแบบองค์รวม ต้องมีการดูแลอย่างครบทุกด้าน ทางศูนย์เราก็เลยมีการพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อช่วยเรื่องของการติดตามอาการผู้ป่วยได้อย่างต่อเนื่องทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงพยาบาล เป็นการติดตามอาการหลังจากที่เขากลับไปบ้านและดูว่าประโยชน์ที่เขาได้รับจากยาเราอะยังได้ต่อเนื่องอยู่หรือเปล่า เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับประโยชน์มากที่สุดจากการรักษานะคะ
มันเดินได้คล่องขึ้น ไม่รู้สึกเลยเหมือนคนปกติคนหนึ่ง เราทำให้ครอบครัวผมนี่ไม่มีภาระมากจนเกินไป ในการดูแลผม ผมคิดว่าชีวิตที่สามารถใช้ได้เกือบเหมือนคนปกติ มันเกิดมาจากการรักษาของจุฬา
ปัจจัยหลักของศูนย์เราเลยค่ะที่เราตั้งใจค่ะคือต้องการให้ผู้ป่วยโรคพาร์กินสันมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด สามารถมีความสุขกับการอยู่กับโรคนี้ได้ แม้ว่าตัวโรคจะดำเนินไปเรื่อยๆก็ตามนะคะ แต่ว่าการเคลื่อนไหวต่างๆ มันก็จะอยู่ในระยะของโรคที่เราสามารถที่จะให้การรักษาแล้วก็ควบคุมอยู่ได้นะคะ การที่เราได้เห็นคนไข้คนหนึ่งที่เราได้ดูแลเขาเสร็จแล้ว แล้วเขาเดินกลับออกไป อันนี้คือสิ่งที่เราดีใจที่สุดละ
คิดว่าชีวิต มันคือสิ่งที่เราต้องอยู่กับมัน อยู่กับมันให้มีความสุข